วันนี้เราจะพาทุกท่านเที่ยวชม บรรยากาศในตลาด วันนี้วันที่อะไรนะ
24
วันที่ 24 เดือนมีนาคม 2563 นะครับ ว่ามันจะมีความเงียบเหงาขนาดไหนนะครับผม
ตลาดล้างเหรอ เงียบเหงามาเป็นเดือนแล้ว
หลังจากที่มีประกาศ ภาวะเคอร์ฟิวออกมาครับ เดี๋ยวไป ชมนะครับ ที่นี่เป็นตลาด นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับ ไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงครับผมไปดูเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 มีนาคม 2563 นะครับ หลังที่จากมีการประกาศ ภาวะฉุกเฉินนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ ที่จะถึงนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ เวลาก็ประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เราจะมองเห็นว่าค่อนข้างเงียบเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศกันครับ ไปเลยครับผม ในบริเวณนี้ก็จะมีผู้คนเดิน ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ แต่วันนี้เราเห็นว่า ร้านบางร้านก็ไม่ได้มานะครับ เห็นมี ลังหรือตู้ที่ใส่ของก็จอดวางไว้นะครับ ไม่ได้มาตั้งร้านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเดิน ดูบรรยากาศรอบๆภายในตลาดกันนะครับ ผมว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ผมไปดูเลยครับผม ปกตินี่สอง ฝั่งนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานี่จะเต็มไปด้วยร้านนะครับ ร้านค้าขายเสื้อผ้านะครับ ส่วนโซนที่ฝั่งที่เรามองเห็นแสงสว่างที่เดี๋ยวจะเดินไปดูนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับผม แต่วันนี้นะครับซ้ายก็โล่งนะครับ ไม่มีใครมาตั้งร้านเลยนะครับ ผม เราไปดูกันครับไปดูกันต่อเลยครับผม คนเดินมาซื้อของนี่แทบ จะนับจำนวนคนได้เลยนะครับ ผมก็ตาม นั้นนะครับ ตามภาวะนะครับ ทั้งความกลัวโรคทั้งมีการประกาศนะครับ ก็ save ตัวเองกันนะครับ ก็รักษาตัวเองให้ปลอดภัยก่อนนะครับ ช่วงนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับเผื่อท่านสำหรับที่ไม่ได้ออกมาหรือดูอยู่ที่บ้านนะครับ ครับ ดูกันเลยครับผม
เอาผักเอาขิงไหม
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ถนนสาย 3079 นิคมอุตสาหกรรม 304 นะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอกบินทร์บุรีนะครับดูบรรยากาศตอนประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็มีรถบ้างครับนะถ้าเป็นพวกพนักงานที่เลิกจาก การทำงานนะครับผม ดูบรรยากาศกันไปครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ